ขาไล่ครับ ดอกตุ้มๆเพื่อนพี่น้อง นะครับ เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้องสามจุ่มครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี คนเก็บเห็ดบดสุขุสุขคนครับ มื้อนี้เขาป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พี่ไก่กะมาป่าดงนาท่ามนะครับนอกเขตบาลมป่าดงนาท่าม อ่าอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นผาสูงนะครับเนอกลงป่าป่าลุมนะครับเนาะ ไปลุ้นไปชมกันพี่น้องว่าสิมาหรือว่าหมานครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาแน่แล้วพี่น้องไปเห็ดละโงกสองสามดอกพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ เห็ดผึ้งแต่ครับพี่น้อง แต่ครับผม ว่าเขาได้ห้องกระตาอยู่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง พี่น้องขาวครับพี่น้อง ออกเป็นมูเลย ครับผม งูขาวครับ งามๆเลย เห็ดผึ้งต้นไม้ครับพี่น้อง นี่ครับดอกงามๆ นี่อยู่ตั้งเทิงคุณ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง หมู่นี้สองดอกครับ นี่จูมหนึ่งพี่น้อง อ๋อ อยู่ในป่าหกหกพี่น้องเอ้ย บานทิมเบิร์ดพี่น้อง บานเบิร์ด ที่ผึ่งเห็ดละโงกขาวกับบานพี่น้องบานบักลายหนึ่ง เทิงบานเทิงเปื่อยพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเสือครับปิ้งป่นก็ได้พี่น้อง เห็ดไข่ดงครับ เห็ดก็ออกห่างๆพี่น้อง ออกใหม่ก็เลยออกเก่าบุ ไข่ดงอีกครับ ไข่ดงอีกครับดอกนึง เมื่อยเถอะพี่น้องมื้อนี้ พอตะของบาน บานอีกแล้วพี่น้อง ระโงกขาวครับ ไข่เห็ดระโงกครับผม โอ้ยไข่นี่ย่างตะกะโบกของพี่น้องเลย โอ้ย จอกินเบิด สองไข่ครับ ผู้เบิกบานอีกแล้วพี่น้อง ว่าตะของบานแท้น้องนี่ บานอีกตามเคย เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกหน่อยพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เหลืองน้อยหน่อยอีหลีนี่ อ่าหน่อยก็เอิ้นเฮ็ดพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้องสามจูมครับ งามเลยครับ ตรงไปเลยเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝนครับ อืม
มันอันนี้โหด มันมือได้ได้เนาะ
เห็ดผึ่งกระดุมครับพี่น้องหรือว่าเห็ดผึ่งน้ำหมอกเนาะ ปูนเป็นเงาเป็นกอพี่น้อง อันนี้ปลาดงนาท่ามเด้อพี่น้อง เขียนบันบ้าลมครับ ก็จะได้เป็นหกหกพี่น้อง <laughs> เกิดที่จังได้ดอก เลือกเอาแตะดอกมันอันแข็งๆพี่น้อง ฝนตกใส่มัน
อืม อืมไปจับแบบ บาดหาอย่างเดียว
ดอกจุ่มตูมเพื่อนพี่น้อง นะครับ
โอ้ย
เท่าแล้วพี่น้องม่วนบ่ได้ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง
เนี่ยมามันเห็น
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
มันได้ที่เหรอ
ก็เล่านะ
เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งครับ ขาลายครับ เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง ครับมาหอดสองถ่ายของคลิปแล้วครับน้องมาสรุปคลิปกันครับบานนี้ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮานะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยอดเห็ดของเฮาครับ เดี๋ยวเอาสายออกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิเป็นเห็ดผึ่งรวมเนาะครับเนาะเห็ดระโงกอยู่ข้างล่างพี่น้องแล้วก็ได้เห็ดอันนี้นํพี่น้อง อีเห็ดตะโลพี่น้อง ตะดอกงามๆครับ ปวดโลกกลัวๆอยู่พี่น้อง ครับถ้ามาคลิปนี้ฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อสวัสดีครับผม